Donald Trump นะครับหรือ Kamala Harris นะครับทั้งสองคนนี้ที่กำลังจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับจะส่งผลกับประเทศไทยอย่างไร เมื่อวานนี้นะครับโจไบเดนถอนตัวออกไปแล้วก็ดันให้แฮร์ริสขึ้นเข้ามาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแทนนะครับไม่ว่า Donald Trump หรือ Kamala Harris จะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีย่อมส่งผลต่อประเทศไทยในหลายๆด้านนะครับเนื่องจากทั้งสองคนมีนโยบายทางการเมืองที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันโดยเฉพาะการค้าระหว่างประเทศการเมืองและความมั่นคงครับทั้งสามด้านนี้จะเป็นด้านที่มีผลกระทบมากที่สุดและสหรัฐอเมริกายังเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของการเมืองและโลกนะครับ เรามาดูกันว่าผลกระทบหากประธานาธิบดี คือ Donald Trump จะมีอะไรบ้างครับในแง่ของการค้าและเศรษฐกิจนะครับทรัมป์มีแนวโน้มที่จะดำเนินนโยบายการค้าแบบคุ้มครองหรือที่เราเรียกว่า protectionist นะครับซึ่งนำไปสู่การเพิ่มภาษีและมาตรการกีดกันทางการค้ากับประเทศต่างๆซึ่งผลกระทบนะครับจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าของประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามทรัมป์อาจสนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศและจะลดภาษีสำหรับบริษัทต่างชาตินะครับที่เข้ามาลงทุนในสหรัฐอเมริกาซึ่งอาจจะเป็นนโยบายสำคัญนะครับสำหรับประเทศไทยในการขยายธุรกิจไปยังสหรัฐอเมริกาครับ อย่างที่สองคือในเรื่องของการเมืองและความมั่นคงทรัมป์นะครับมีแนวโน้มที่จะมุ่งเน้นการเพิ่มความร่วมมือทางการทหารกับประเทศพันธมิตรในภูมิภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมถึงประเทศไทยซึ่งอาจจะเป็นการนำไปสู่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทหารนะครับให้มากขึ้นระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกานโยบายทางการเมืองของทรัมป์เองอาจจะส่งผลให้เกิดความตึงเครียดกับประเทศจีนนะครับซึ่งไทยอาจจะต้องมีการจัดการกับความสัมพันธ์นะครับของสองประเทศอย่างระมัดระวัง และเรามาดู นะครับว่าหาก Kamala Harris นะครับขึ้นมาสู่ ประธานาธิบดีตำแหน่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างแรกในเรื่องของการค้าและเศรษฐกิจแฮร์ริสนะครับมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนการค้าแบบเสรีและเจรจาความตกลงนะครับทางการค้าระหว่างประเทศซึ่งจะมีผลประโยชน์ต่อการส่งออกระหว่างไทยไปสหรัฐอเมริกาครับส่วนในเรื่องของการสนับสนุนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในเทคโนโลยีสีเขียวในอเมริกานั้นอาจจะเปิดโอกาสให้ประเทศไทยเองมีความเชี่ยวชาญในด้านผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับมีส่วนร่วมมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเมืองและความมั่นคงนะครับแฮร์ริสมีนโยบายต่างประเทศที่เน้นความร่วมมือระหว่างประเทศและก็พัฒนาความสัมพันธ์ด้านการทูตเป็นหลักนะครับซึ่งอาจจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐให้แข็งแกร่งมากขึ้นส่วนนโยบายที่เน้นการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นอาจจะส่งผลให้ไทยจะต้องปรับนโยบายและมาตรการในการจัดการสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับแนวทางของสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะครับโดยสรุปแล้วผลกระทบการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือ Kamala Harris ที่จะขึ้นมานั่งตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนั้นจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของนโยบายและก็วิสัยทัศน์นะครับของแต่ละคนในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศการค้าและความมั่นคงนะครับทั้งสามด้านนี้เป็นผล กระทบที่มากที่สุดต่อประเทศไทยนะครับ ซึ่งประเทศไทยจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวและกับความร่วมมือนะครับมากขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ